เว่ยเจ๋อสวัสดีครับ
ไม่เห็นอยากจะออกมาสักนิด แต่ฉันโดนรบเร้าให้มาบ้านนายเนี่ย น่าหงุดหงิดชะมัดเลย
ไม่ต้องหงุดหงิดหรอก
ความจริงฉันไม่นัดมื้อค่ำแล้ว แต่นายโทรมาบอกจะกินมื้อค่ำกับฉันให้ได้ นี่มันเรื่องอะไรกันเจียงหลีหมิง
คือว่านะช่วงนี้นะเธอเอาแต่ใจลอยคนเดียวไม่ก็ร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุบ่ายวันนี้เธอก็ใจลอยตลอดไม่คุยด้วยสักคำจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ผมก็เลยพาเธอมาที่นี่อะสิ
เดี๋ยวนะ พาเธอมาหาฉันแล้วจะช่วยอะไรได้เหรอ
คุณไม่รู้หรอกตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอกทุกครั้งที่ได้มาเจอคุณพอกลับบ้านก็จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษท่าทีตอนอยู่กับผมก็เปลี่ยนไป
นี่เห็นฉันเป็นยารักษาหรือไง
ผมรู้ว่ามีโรคที่เรียกว่าโรควิตกกังวลก่อนแต่งงานผมแค่อยากให้คุณช่วยคุยกับเธอช่วยผมสืบให้หน่อยว่าทำไมเธอกลัวการแต่งงานขนาดนี้ ตกลงว่ากลัวการแต่งงานหรือว่า กลัวการแต่งงานกับผมกันแน่สิ อาหารพร้อมแล้วครับ เผยหวีไปก่อนนะ
อ๋อ ขับรถดีๆล่ะ
บ๊ายบาย
เฮ้ย ทำไมหนีกลับอ่ะ ไม่กินข้าวเย็นด้วยกันเหรอ
ถ้าผมอยู่นี่คุณก็ไม่เป็นตัวเอง ผมไหว้ละ ไหว้แล้วนะ
ชีวิตก็ดีนี่ อย่าแอบสิ
ฉันเปล่านะ ตอนนี้ก็มีความสุขดี <laughs>
ผู้ชายรวยนิสัยดีอย่างเจียงหลีหมิงใกล้จะหมดโลกแล้วนะ รีบแต่งงานเถอะนะ
นายอย่าพูดคำว่าแต่งงานกับฉันนะ ทุกครั้งที่ฉันได้ยินคำนั้นฉันอยากจะร้องไห้ทันที
ก็ร้องสิ
เฮ้ย
ใครวะหมาตัวไหนทำวะ คิดว่าอะไรกับใครอยู่ ทำไมต้องปล่อยลมยางรถเก่งแล้วก็มาแทงซิ หมาตัวไหนวะเป็นใครกันแน่
ฉันเอง
หนุ่มน้อยหน้ามนนี่เองเหรอฝีมือแกใช่ไหม เฮ้ยจะทำอะไร
ผมชื่อเยี่ยตงเลี่ย ปีนี้อายุ 24 ปี ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ตึก 8 ฝั่งตะวันตก มหาวิทยาลัยหัวถิง ทำงานให้บริษัท OR วันนี้ผมมาหาชุยอิงจุ้น ด้วยเหตุผลส่วนตัว ไม่มีใครสั่งให้ผมทำแบบนี้ ไม่เกี่ยวกับใคร
เดี๋ยวก่อนอย่ามาพล่ามไร้สาระกับฉันนะฉันถามว่าแกจะทำอะไร
รถพยาบาลฉุกเฉินใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถถนนหมาตัง มีคนบาดเจ็บสาหัส รบกวนส่งรถพยาบาลมาด่วนเลย ขอบคุณ
ว่าจะฉากว่าโดนทำลายเหรอขอบอกเลยนะแกไม่ได้ถ่ายอยู่คนเดียวกล้องทุกตัวที่นี่ก็ถ่ายอยู่เหมือนกันแกตัดต่อวิดีโออะไรไม่ได้หรอก อยากอัดฉันใช่ไหม มา ขอเน้นๆตรงนี้เลยวันนี้ใครไม่ทำเป็นหมาเอาซิ เฮ้ยเอาจริงเหรอวะช่วยด้วยเฮ้ยมันกำลังจะฆ่าฉันช่วยด้วย